สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้มีรถราคาเบาๆผ่อนสบายๆมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดคันนี้เลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ คันนี้เป็นตัว VIOS 1.5E ปี 2012 นะคะ ราคาเบาๆเพียง 239,000 บาทเท่านั้นเองนะ ใครที่สนใจหรือว่าอยากได้รถไปใช้งานนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลย ณัฐยินดีให้บริการนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนได้นาน 7 ปี 84 งวดนะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ สภาพสวยๆนะคะ การันตีโครงสร้างให้ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ได้ป้ายทะเบียนนี้เลยนะยอหญิงพอสำเภา484 กรุงเทพมหานคร ป้ายทะเบียน 3 ตัวสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถสีบรอนซ์เงินสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม ไฟหน้านะคะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะ มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตรอบคันเลยคันนี้ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสวยๆเท่ๆพร้อมซิ่งเลยนะคะ ราคาไม่แรงด้วยนะ ลูกค้าแถมยังผ่อนสบายอีกด้วยนะคะ ใครที่อยากได้รถนะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กนะคะ โลโก้ Toyota ตรงกลางน็อต4รูนะคะ ตัวยางคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นยางปี 2021 นะ ได้เป็นยางปีใหม่เลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตด้านในมีให้เห็นเด่นชัดนะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ โป่งซุ้มล้อสันเหลี่ยมคมมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไฟเลี้ยวจะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ รถติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ คิ้วกันศาสตร์ก็ติดมาให้นะลูกค้า สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานทุกบานนะคะ โลโก้ Toyota มีติดอยู่นะคะ มือจับประตูนะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย เดี๋ยวเราดูภายในกันนะคะคันนี้ ภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ คันนี้เป็นโฉม Gen 2 เนาะ VIOS Gen 2 นะคะ ราคา 239,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ พวงมาลัย 3 ก้านเดิมๆนะ ปรับสูงต่ำได้นะคะ หน้าจอเรือนไมล์ของรถคันนี้จะอยู่ตรงกลางคอนโซลนะคะ เดี๋ยวณัฐสตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์กัน อ่ะ มาเลย เครื่องยนต์นิ่มๆนะคะ เลขไมล์นะอยู่ที่ 218,351 กิโลเมตรนะคะ ถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะ ไมล์ 201,000 เนี่ย เพราะว่าคันนี้รถปี 2012 เนาะ ก็ประมาณ 10-11 ปีและเฉลี่ยการใช้งานปีหนึ่งเนี่ยหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะ ถือว่าปกตินะคะ ลูกค้าอย่าคิดว่าเฮ้ยคันนี้ไมล์ 200,000 ลูกค้าต้องเฉลี่ยรายปีเนาะ เฉลี่ยรายปีเนี่ยก็ประมาณหมื่นกว่าโลนะ รายเดือนก็ประมาณ 2,000 กว่าโลนะ ถือว่าปกติไม่ได้สูงมากนะคะคันนี้นะ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ของ Toyota เนี่ยเครื่องยนต์เขาอึดถึกทนอยู่แล้วนะคะ ศูนย์บริการรองรับอยู่ทั่วประเทศนะ อะไหล่หาง่ายด้วยนะคะ ค่า maintenance ไม่ถูกไม่แพงนะ แล้วก็คันนี้นะคะ ราคาตามสคบเลย 239,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นตัว 1.5e นะคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เครื่องเล่นเสียงของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นแบบวิทยุ FM CD ได้นะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ ลูกค้าเกียร์ออโต้นะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ ส่วนตัวเบาะของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะผ้านะ เป็นสเปคเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นเบาะผ้าเบาะนะคะแน่นๆเลยนะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ข้อดีของเบาะผ้าเลยนะ คือระบายอากาศได้ดีนะคะ แต่ว่าข้อเสียนะ การดูแลทำความสะอาดนะคะ อาจจะดูแลยากนิดนึงก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับหัวน็อตซอกประตูนะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการเฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆเก็บงานสีมีเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยเนาะเพราะว่ารถคันนี้ปี 12 ก็ประมาณ 10 กว่าปีแล้วก็ต้องมีเก็บงานสีมีเฉี่ยวชนบ้างเป็นธรรมดานะคะ แต่ว่าชนหนักถึงโครงสร้างเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะคันนี้ บอดี้กว้างๆนั่งสบายๆเลยนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่วางแก้วน้ำตรงกลางหนึ่งที่นะคะ เบาะด้านหลังไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ลูกค้าขอบยางทั้ง 4 บานประตูนะ ลูกค้าดึงมาดูในส่วนของสปอร์ตเม็ดอาร์ตได้เลยนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ไม่มีรอยโป๊สีแต้มสีนะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักนะ คันนี้สวยๆเลยผ่อนเริ่มต้น 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ เงินเดือนประมาณ 12,000 13,000 เนี่ยก็สามารถออกได้นะคะ คันนี้สามารถออกได้เลยนะ ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆนะ ใครที่อยากได้รถไปใช้งานนะคะ ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะลูกค้า เอารถไปเที่ยวนะคะ หรือว่าขับกลับบ้านต่างจังหวัดเนี่ย คันนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ อัตราการเร่งหรือว่าการขับขี่เนี่ยกำลังโอเคเลยนะสำหรับเครื่อง 1,500 นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะสำหรับคันนี้นะ ไฟท้ายสวยงามนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันมาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะ สวยๆเลยนะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังนะคะ 2 จุด มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจก็โทรเข้ามาหรือว่าแอดไลน์เข้ามาแจ้งหมายเลขทะเบียนได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลังกันต่อนะคะ ลูกค้า สำหรับด้านหลังคันนี้ห้องเก็บสัมภาระบอดี้กว้างๆกันเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะ มาพร้อมกับถาดท้ายนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บนะเดิมๆจากโรงงานเลยลูกค้าขา โครงสร้างเดิมๆนะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ เดิมๆ ตาปั๊มโตโยต้ามีติดอยู่นะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะ หรือว่าดูคานด้านหลังนะคะ ลูกค้าตัวคานหลัง จุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดคานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะคะ รอยเชื่อมรอยต่อเนี่ยไม่มีเลยนะ สภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้าหรือว่าบอดี้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวณัฐเปิดให้ดู บอดี้ด้านล่างเดิมๆนะคะ เครื่องมือครบล้ออะไหล่เดี๋ยวเอามาใส่ให้นะคะ ส่วนแม่แรงจะอยู่ด้านในนะคะ ใต้ที่นั่งเบาะหน้าด้านซ้ายนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆเลยนะ ซีลเดิมๆจากโรงงานสีออกขาวๆไข่ไก่นะคะ ลูกค้าซีลด้านข้างเดิมๆเลยนะ จุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีทับ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะคันนี้ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ อย่างที่ณัฐบอกคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดูแลในเรื่องของภาษีพรบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ แล้วก็ยังมีบริการช่วยเหลือให้ฟรีอีก 1 ปี 24 ชั่วโมง ทั่วประเทศเลยนะคะ วารันตีตัวรถให้ 30 วันนะ รถมีปัญหาอะไรคือทางร้านดูแลให้นะคะ ลูกค้ารับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ใครที่อยากได้รถไปใช้งานนะคะ ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นอยู่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจนะรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ แผ่นเพจของรถนะคะ ลูกค้า ตัวแผ่นเพจของรถนะมีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อน เลขเครื่องเลขถังตรงแน่นอนเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ รถปี 2012 ตรงปีนะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สภาพสวยๆเลย สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคัน คิ้วกันศาสตร์ก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์ก็ติดมาให้นะคะ ในราคาเพียง 239,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจนะ โทรหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 1,500 ซีซี 109 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซินนะ 9195 เติมได้นะคะ เครื่องยนต์นะไม่มีสั่นไม่มีสถานนะคะ ลูกค้า ภายในห้องเครื่องยนต์เนี่ยเดิมๆ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆนะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ ลูกค้าเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนนะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงเบ้าโช้คนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะ สภาพเดิมๆ สวยๆนะคะ ลูกค้าหัวน็อตด้านในนะคะ ลูกค้าให้ดูหัวน็อตด้านใน ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย สีเดียวกับตัวรถนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะ อาจจะมีรอยไขบ้างนะคะ ลูกค้าเพราะว่ารถก็ 10 กว่าปีและต้องมีเก็บงานสีบ้างนะคะ ลูกค้ามีเก็บงานสีแน่นอนนะจะบอกว่าไม่มีเก็บสีไม่มีเฉียวไม่มีชนเลยเนี่ยไม่ได้นะ เพราะว่ารถมันก็ 12 ปีแล้วเนาะมีเฉียวชนบ้างเป็นเรื่องธรรมดา มีเก็บงานสีเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ถ้าชนหนักถึงโครงสร้างเนี่ยไม่มีแน่นอนการันตีให้เลยนะ ฝากระโปรงเดิมแท้นะคะ ลูกค้าตาปั๊มโตโยต้ามีอยู่นะ สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ จิกดูในส่วนของขอบยางนะ เห็นรอยเล็บชัดเจนนะคะ โครงสร้างเดิมนะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ ใครที่อยากได้รถไปใช้งานนะคะ หารถที่ราคาไม่แรง ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆนะ แนะนำคันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ VIOS 1.5E ปี 2012 นะคะ ราคาค่าตัวอยู่เพียง 239,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนได้นาน 7 ปี 84 งวดนะคะ ค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นนะ ลูกค้าเงินเดือน 12,000 13,000 สามารถออกคนเดียวได้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098-260-9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะ ณัฐยินดีให้บริการนะคะ หรือเข้ามาดูรถจริงได้นะคะ บริษัทเพชรยนต์ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ มีรถให้เลือกเยอะเลยนะ เกือบ 500 คันนะคะ ลูกค้า ครบจบในที่เดียวนะ ไฟแนนซ์รองรับหลายสถาบันเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ แนะนำคันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ เข้ามาแล้วนะคะ ติดต่อหาณัฐนะคะ โทรหาณัฐหรือว่าแจ้งว่ามาหาณัฐก็ได้นะคะ รับรองว่าช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ